ทุกคนยังจำรักแรกของตัวเองได้อยู่หรือเปล่าครับ แล้วมันเป็นยังไงงั้นเหรอครับ ก็เป็นเพื่อนผู้หญิงตอนม.ต้น เป็นรุ่นพี่ หรือว่าเป็นเพื่อนเพศเดียวกัน สุดท้ายมันเป็นยังไงงั้นเหรอครับ สมหวังหรือเปล่า คุณกับเขาไปกันได้ดีไหม หรือว่าคุณเลิกกับเขา แล้วมันเป็นเพราะอะไรเหรอครับ แต่ยังไงซะ เขาคงเป็นความทรงจำที่ดีของคุณ เหมือนกับผม ที่เก็บเขาไว้ลึกสุดขั้วหัวใจ
อุ๊ยอ่านการ์ตูนชายชายด้วยเหรอเจแปน เข้าไม่ถึงอ่ะ พวกชอบเพศเดียวกันเนี่ย
ก็สนุกดีนะ เดี๋ยวนี้ความรักมันไม่ได้จำกัดเพศแล้วอ่ะ
ยังไงก็เหอะ ชายก็ต้องคู่กับหญิงหรือเปล่า ไม่งั้นก็ได้สูญพันธุ์กันพอดี
อาจจะดูแปลกแต่สำหรับบางคนแล้วแค่ได้รักกันแค่นี้ก็เหมือนได้เติมเต็มชีวิตแล้วแหละ
ได้ยินว่าที่แม่เหมยเลิกกับพ่อเพราะพ่อเป็นเกย์นี่นา
หนิงแกคิดว่าคบเพศเดียวกันมันผิดมากหรอ
ก็ผิดดิพวกผิดเพศอะ
ก็แค่รักกันปะโลกมันไปถึงไหนแล้ว
แล้วไง
ขนาดจนถึงทุกวันนี้ คนก็ยังไม่เข้าใจ แล้วถ้าฉันเป็นพ่อของฉันล่ะ
ไหมเรื่องที่เมื่อคืนแกได้ใจแล้วใช่ไหม
เราแน่ใจแล้ว
แล้วที่บ้านแกจะว่าไงไหมอ่ะ
ถ้าแม่ไม่โอเคเดี๋ยวเหมยคุยกับแม่เอง
ให้เราไปด้วยเราจะขออาม่าคบเหมยเองเราชอบเหมยนะ
นี่ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะ ตั้งแต่ที่ป้าเคยเรียนมา
เอ้าป้าเคยเรียนที่นี่ด้วยเหรอคะ
เคยสิ ตอนนั้นอ่ะป้าเคยมีรักแรกกันนะ
นี่นะคะที่คุณอามาแทนคุณพ่อเขากระชับให้ผู้ปกครองมาทุกคนนะคะ
แรกๆป้าคือใครเหรอ
อย่างที่ลูกรู้ว่าป้าชอบผู้ชายรักแรกป้าชื่อว่าหยาง
ไม่เป็นไรหรอกอาตั้งใจจะมาแล้วเพราะอาก็เคยเรียนที่นี่เหมือนกัน
ถ้างั้นคุณอาก็เคยมีแฟนอยู่ที่นี่สิคะ
ขอเป้ยสวัสดีค่ะ อันนี้ป้าหนูค่ะ ชื่อป้าเฉินค่ะ
สวัสดีค่ะป้าเฉิน อันนี้อาเราชื่ออาหยางอ่ะ
สวัสดีค่ะอาหยาง
หยาง
เฮียเฉิน
ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า ผมกับหยางจะได้กลับมาเจอกันอีก ทั้งๆที่ตอนนี้ผม 40แล้วแท้ๆ
อีกนานเท่าไร ก็จะรอ เจ็บสักเท่าไร เหมือนยังไม่พอ จะทำให้ใจของฉัน ลืมเธอสักที
ขอนั่งด้วยนะนี่ ได้สิ
มากมาย
จะได้ อ่ะคือมาให้ถึงยาวอ่ะ
ฮะการ์ตูนวายเนี่ยนะตลกแล้วเจแปนแต่ว่าก็ได้ เดี๋ยวลองอ่านดู
โหก็ลงทุนเกินไปเจแปน
โอ้ย ดูไปดูมาซีนนี้ก็น่ารักดีนะเจแปน
ชอบใช่ไหมล่ะ
ก็นิดนึงแหละ
ถึงจะไม่ชอบแต่ก็ลองอ่านดูหน่อย อย่างน้อยๆก็ได้พยายามเข้าใจพวกเขา
อืมเข้าใจแล้วจะพยายามก่อนแล้วกันคงไม่แย่อย่างที่คิดหรอก
ขนาดเจแปนยังเปลี่ยนใจหนิงได้เลย แล้วอาม่าล่ะ
เหมยลี่ พรุ่งนี้เราไปดูหนังกันไหม เหมยต้องขอป้าก่อนอ่ะป้าให้เหมยไปดูหนังกับด้วยไหม
ได้ได้มาเลย
งั้นเราไปดูกันรอบกี่โมงดี ไม่รู้กลับดึกไหมเดี๋ยวอาม่าจะว่างั้นเดี๋ยวเราขออาม่าให้นะ
นี่อาเหมยลี่อาเฉินทำไมวันนี้ถึงกลับเย็น นี่เหรอคนที่ลือแอบคบกัน และนี่ไอ้หยาง ฉันไม่ใช่ม้าเธอ ฉันไม่รู้คนเธอคือเฉิน
มาหยุดเลยมาใจเย็นก่อนสิ ผมกับอยากจะกลับมาคบกันนะมาเราอะโตๆกันแล้วคนนี้กลับมาคบกันได้แล้วมา
แต่พวกลือเป็นผู้ชายกันทั้งคู่
เนี่ยมาไม่เคยเข้าใจกันเลยอะไอ้ลูกครับคุณต้องมาเยอะมากแล้ว
ฮัลโหลค่ะม้า โทรหาพิมพ์มีอะไรหรือเปล่าคะ พี่เฉินจะกลับไปคบผู้ชาย ม้ากังวลเรื่องนั้นอยู่หรอ ตลอดช่วงเวลาที่พิมพ์แต่งงานกับพี่เฉินมา พิมพ์ไม่เคยเห็นพี่เฉินมีความสุขจริงๆสักครั้งเลยนะคะ ถึงคนที่พี่เฉินรักจะเป็นผู้ชาย แต่ม้าลองเปิดใจให้โอกาสพี่เขาดูสักครั้งได้ไหมคะ ม้าก็แค่ลองมองว่าคนที่พี่เขารักคือคนคนหนึ่งที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตของพี่เขา เป็นคนที่ทำให้พี่เขามีความสุขจริงๆ พี่เฉินก็แค่ต้องการให้ม้าเข้าใจ ก็แค่นั้นแหละค่ะ เหมยลี่เองก็คงต้องการแบบเดียวกัน แต่ถ้าสุดท้าย ทุกคนไม่ได้ยอมรับหรือเข้าใจอะไรในตัวเด็กสองคนนี้เลย เรื่องราวมันจะเป็นยังไงกันนะ
คงไม่คิดจะกลับมา